สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับครูต๊อกเรามาเรียนรู้สระแอไปพร้อมๆกันเลยนะคะสระแอเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะเสมอนะคะมาดูวิธีการเขียนสระแอที่ถูกต้อง วิธีการเขียนสระแอนะคะสระแอจะมีไม้หน้าสองตัวอยู่ด้านหน้านะคะไปดูกันเลยมาดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ เริ่มจากจุดนะคะแล้วลากขึ้นเขียนเหมือนกันทั้งสองตัวเลย นะคะสระแออ่านว่าแอ ค่ะเรามาฝึกอ่านผสมคำที่ผสมด้วยสระแอกันเลยนะคะคำที่หนึ่ง แข ขอแอแข แง งอแอ แง เห หอแอ เห แบ บอแอ แบ แพ พอแอแพ แค คอแอ แค แจ จอแอแจ แฉ ฉอแอแฉ แร รอแอแร แล ลอแอ แล แม มอแอ แม กาแฟ กออากาฟอแอแฟ กาแฟ แงแง งอแอแง งอแอแง แงแง ถือแห ถออือถือหอแอแห ถือแห มีแพ มออีมีพอแอแพ มีแพ แลดูลอแอแลดออูดูแลดู แบมือ บอแอแบ มออือมือแบมือ ดูแลดออูดูลอแอแลดูแล แตร ตอรอแอแตร แม่ มอแอแมไม้เอกแม่ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่านกันได้ไหมเอ่ยก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีมางานมาให้เด็กๆด้วยนะคะคือเขียนตามคำบอกเด็กๆนำสมุดวิชาภาษาไทยนะคะมาแล้วก็เขียนตามคำบอกตามหน้านี้เลยซึ่ง บัตรจะเราจะมีคุณครูจะมีภาพปริศนาภาพให้เด็กๆในวิดีโอถัดไปเด็กๆเขียนตามคำบอกนะคะตามภาพเลยเป็นเกมง่ายๆนะคะหลังจากเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะค่ะอย่าลืมไปฝึกอ่านบ่อยๆซ้ำๆทวนย้ำบ่อยๆนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้พี่กุ๊กไก่จะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายคำจากภาพกันนะจ๊ะ คำที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือ คำที่ประสมสระแอ ชุดที่สิบสาม ข้อที่หนึ่ง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หนึ่ง แห ข้อที่สอง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สอง แบ ข้อที่สาม จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สาม แล ข้อที่สี่ จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สี่ แพ ข้อที่ห้า จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่ห้า แค่ ข้อที่หก จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่หก แท้ ข้อที่เจ็ด จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เจ็ด แก่ ข้อที่แปด จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่แปด แช่ ข้อที่เก้า จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่เก้า แร่ ข้อที่สิบ จากภาพคือคำอะไรเอ่ย จับเวลา หมดเวลา เฉลยคำตอบข้อที่สิบ แม่ เก่งมากจ้ะเด็กๆ เอาไว้มาเล่นเกมกับพี่กุ๊กไก่อีกนะจ๊ะ